ส่วนน้ำผึ้งนะ ถ้าชาวบ้านจะเอาประสงค์จะเอาไว้ก็คือเอาไว้แล้วนะ แต่ถ้าประสงค์จะทำ
ระวังเบนระวัง
โอเค โอเค ไปไปไปเบาเบาเบา
เรียนไม่มองเลยวะ
ต้องเขาต้องประคอง พอพอ พอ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  พอก่อนครับ
ไปไป
พอพอพอ
ไปไป
พอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวพอก่อน
บังคับล้อได้บ่
ได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ผิดแล้วยังแล้วไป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 
พวงมาลัยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีชิปล็อกพวกนี้ขั้นขั้นเข้าไปดันไปที่แล้วเอา
ดึงดึงเชือกเลยครับดึงเชือกเลยครับเชือกเชือกเชือก
ไม่มีประตู
ลบลบครับลบลบ เรียงเรียงเรียงไหนครับเรียงไหน
ยังอีกยังอีก
เรียงเรียงข้าง
เมื่อวานเป็นรถดำน้ำรถไฟฟ้า
พอครับพอครับ
มาเลยมาเลย